เอออย่างเงี้ยให้มันได้อย่างงี้ทุกคน ให้มันได้อย่างงี้ดิวะ โถ <sighs> โอเคมาทุกคน เราเริ่มต้นกันใหม่ กับอะไรก็ไม่รู้ที่ ฮัลโหล ฮัลโหล
ปี้อยู่ไหมปี้อ้าวปี้ตกใจหมดเลย
ฮะ
จ้า
ฮะ
ว่าไง
ดีดูชื่อ
ทำไมใส่ชื่ออย่างนี้ได้โปรดเอาลิ้น
อะไรวะ
ไม่เอาเจี๊ยหวังปี
เฮ้ยอ่ะต่อดิ
ลินดอโดนนะอันนี้
อันนี้เป็นนามหรือแบบบอกเล่า
อาจจะเป็นบอกเล่า
อาจจะเป็นกิริยา
อาจจะเป็นประโยคบอกเล่าที่มีกิริยาและ
อันนี้ครบประโยค
กิริยาและกรรมด้วยอันนี้มีประธานและกรรมด้วย
กิริยากรรมแล้วมีขยายด้วยนะ
ครบเลยประธานกิริยากรรมมีขยายด้วย เป็น พวกเจ้านี่ ค่อนข้างเก่งภาษาไทยนะเป็นประโยคที่ดีเลย
ภาษาไทยคืออะไรอ่ะ อ๋อที่ค่ายเขียน
ลินนอสุดยอดไปเลย
โอ้โหดู มา กูเศร้ากูช็อก
แล้วไม่ให้แก้ด้วย
ใช่ใช่
ก็อาจารย์หัวดำขาวที่เป็นหยินหยางอ่ะเขาเอามา mark เลยค่ะกะจะเปลี่ยนอ่ะค่ะเขาไม่ยอม
ทุบออกสิทุบออกวางใหม่
ทุบออกวางใหม่
เฮ้ยจริงๆแบบนี้ก็ไม่แย่แต่ว่าข้าต้องอยู่ข้างบน
มันเขาชื่อเจียนะไม่ใช่เจีย
เจีย
อ้าว เจ้าเจียเหรอ
มันไม่ตีอ่ะมันไม่ใช่ไม่โทร หรือเปล่า
ข้าอ่านแบบคงจริง
ไม่ว่าหน้าข้าสั่น
เจีย
โอ้ซาเจีย
แล้วพูดอะไรเนี่ย
น่าเจีย เจ้าหวังเป้
โอเค
ขอโทษได้มาล่ะ
เชียร์สกดแล้วไม่โทรหรือไม่ตี
จะได้ไม่ตีครับ
เนี่ย ใช่ปะเจ้าดูสิ
ฮะอาจจะดูยังไง
อ๋อข้าลืมน่ะโทษที
ข้าจำไม่ได้เอง
แต่ไม่ห่วงแต่ไม่ต้องห่วงเขาน่าจะข้าน่าจะไม่โดน แต่เขาน่าจะโดน
ฮะ
ไม่อยากถามต่อเลยเพราะงั้นไป
โดนอะไร
อ๋อหมายถึง ช่างมันเถอะ
จะยืนนะทุกคน
จะตีข้าทำไม
ตีไม่ได้ไม่ใช่ข้า
เจ้าหายไปไหนมาน่ะ ข้าจะบอกว่า
ว่า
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 ว่าอะไร
อ่ะพูดสิ
อืม
อยากได้แบบ
แค่รู้สึกว่าขาดกลิ่นเจ้าแล้วมันรู้สึกไม่ดีนะ
เจ้า
ดาวตาเสือด
ทำไม
หิวหน่อไม้เดี๋ยวไปเอาอีกแป๊บหนึ่ง
หิวนม
ข้า กินน้ำก่อนไม่ไหวแล้ว
หิวหน่อไม้ว่าสั้น
นี่ทำไมโลกนี้มีแต่คนกำยำโอ้อันนี้ก็โอ้
ข้าวเต็มโต๊ะเลยยังไม่ได้กินเลย
ข้ามาละข้าได้หน่อไม้มาจำนวนหนึ่ง
นี่เจ้ากำยำเหมือนคนอื่นเขาไหมน่ะมีแต่พวกกำยำเลยอ่ะ โอ้
มันออกโลกันแล้วเหรอวะ
ข้าเก่งด้านเวท
ใช่ไหมมันออกโลกันแล้วใช่ไหมทุกคน
จริงไหม
เปิดดู
จริงๆเนี่ยแต่ข้า
เปิดดูสิ
แต่แล้วคิว
ไหนหลักฐาน
เปิดดูสิ
เปิดดูสิ
ขอหลักฐานหน่อย
ข้าไม่มีหลักฐานเอาหลักฐานให้ไม่ได้
วะ
ข้าขอ permission เสกเวท
โอ้นายแท็กฉันมองไม่เห็นหน้านายอ่ะ
เดี๋ยวเอาหลักฐาน
โอ้ฉันก็มองไม่เห็นหน้านายเหมือนกัน
ส่วนเจ้ามองเห็นอะไรบ้างอ่ะ
ถ้าไม่ให้ permission ถ้าเจ้าทำอะไร
ข้าเห็นน่ะ
ไอโอ
เห็นอะไร
จะหายไปนะ
เห็นโลกเป็นสีชมพู
ประโยคเล่า
เอ้ยให้
ข้าขอโทษ
ทำไมต้องสีชมพูมาเป็นเพลงเลยนะ
ให้มันเป็นสีชมพู
เออ อ้าวมองไป ข้าถามว่า จีจะเห็นอะไรบ้าง เขาบอกว่าเห็นสีชมพูอ่ะ
ข้าเองอ่ะ
อันนี้ข้าเห็นสีดำอันนี้ข้าก็เห็นสี น้ำตาล
สีอะไรครับทุกคนสีอะไรสีอะไรสี
ส่วนนี่เห็นสี ผิวนิดนึงแล้วก็อันนี้ก็เห็น
ผิวองุ่น
สีแดงสีเหลือง สีดำ
แดงเหลืองดำ
นี่อะไรเค้กๆนะเมื่อกี้
กูมาครบทุกสี
แล้ว
มีแค่อย่างนั้นเหรอ
อะไรก็คือไม่มีอะไรเหรอ
เดินทัวร์ไหมข้าว่าจะทัวร์แถวนี้น่ะ
ไม่ได้ปะ
ไป
ก็จะทัวร์ในนี้เหรอ
นู่นนู่นนู่นข้างนอก
อ๋อก็เห็นเจ้าบอกว่าแถวนี้ข้าก็เลยนึกว่าในนี้ข้าเห็นหน้าตาเหมือนกันหมดเลย
ไปกันเลย
ไปข้างนอกก่อนไป
เฮ้ยข้างนอกอะไรข้างนอก
เราต้องค่อยๆเดินนะเราต้องค่อยตาบอด
เดินตามข้าดีๆเดินตามข้าดีๆ
มีเขาตาบอดเหรอ
ใช่
มันต้องมีเชือกเอ้ยไม่ต้องจับมือไหมต้องจับมือ
อุ้มอ๋อนี่
มีสบายเลย
อุ้ม ดีดี ข้าจะอุ้มก็ข้าก็ มันก็ได้แหละแต่ข้ารู้สึกว่า ตัวข้า เขาไปหน่อยนะ
แต่อะไรเกมข้างหน้าอะไรเนี่ย
ข้าถามว่าขายโรตีหรือเปล่าเขายังไม่ตอบข้าเลย
แป๊บหนึ่งนะ
ใครขายโรตีนะ
ไอ้นี่ขายโรตี
เฮ้ย
ไหน
อยากกินโรตี
ตรงนี้ขายโรตีไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะเห็นมีคนพูดมาอีกทีอันนี้โอ้ยเหมือนกันเลยอันนี้ขายโรตีเหมือนกันหรือเปล่า
เมนูใหม่นะ
ไม่นะอย่าเป็นเจ๊กแถวนี้ไม่ดี
บันไดมันไม่ตรงกัน
ไปกันเถอะ
บันไดทางขึ้นไปเรียนมันอะ
ไม่ใช่ไม่ตรงกันแค่ขั้นมันไม่เท่ากันเฉย
เออนั่นอะ
บันไดเหรอบันไดไหน
ทุกคนนะทุกคน
เจ้ากินนกเป็นไหม
เฮ้ยกินนก
กินไหม
เฮ้ยนกเป็นนกอะไร
นกอะไร
ไม่รู้
อ้าปากเลย
ใจเย็นนะ
อย่ากินนก
ท่านจะจับข้ายัดเข้าปากคนโมโซไม่ได้
นั่นคืออะไรท่าน
วิญญาณเจ้าดูเล็กนิดเดียวเองอ่ะ
ไม่บอก
ข้าตัว
ทำไมไม่บอก
แต่นี่เป็นร่างจำแรงข้าน่ะ
มันหดยืดได้ใช่ไหม
ไม่ใช่คำว่ายืดหดนะหดยืด
เปลี่ยนร่างน่ะใช้คำว่าเปลี่ยน
อ๋อ ใช่ใช่ คนนี้ใครน่ะโอ้ยฉันทำไมฉันเจอแต่ข้าเจอแต่แบบ
เหมือนเจ้าห่วงพี่ชายนะ
ข้าเจอแต่แบบ
ไม่มีอะไรน่ะเจ้าชื่ออะไรเหรอ
เดี๋ยวนะทุกคน
ถ้าชื่อซิวาริสเนี่ยเรียกแค่ข้าอลิสก็ได้
ครับ
ค่ะเอลิสลิโน
มี
ตรงนี้แหละ
เรียกลินก็ได้ เจ้าหลานนก
ข้าเป็นเทพนกเรเวนชื่อมิสทีมิสน่ะ
ทีมิส
ใช่ ข้าชื่อทีมิส นี่น้องชายข้า
อ๋อพี่น้องกันเหรอ
ทุกคนอาจจะเห็นไอ้ด้านล่างมันยืดๆนะครับอย่าไปใส่ใจนะครับเรื่องเล็กน้อยนิดหน่อยเราปล่อยผ่าน
จะได้เจอนายที่นี่อีกครั้งหนึ่ง
พวกเจ้าดูน่ากิน <coughs> พวกเจ้าดูสวยดีนะหมายถึงวิญญาณพวกเจ้าน่ะ
แปลกๆนะ
หวังว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะ
ทำไมพูดถึงวิญญาณบ่อยจังเลยเจ้าเห็นวิญญาณได้ไง
เฮ้ยเมื่อวิญญาณร้ายใจเรามันมีใครยับยั้งเราได้
หมายมากเลยนะข้าที่สงสัย
เป็นเทพอะไรเนี่ย
อ๋อข้าเป็นเทพลูกกวาด
ข้าไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเหรอไปถามเทพลูกกวาดสิ
เออจริง
ข้าเชื่อก็ได้
เชื่อ
ข้าไม่เคยโกหกจริงๆนะ
พี่โม้แต่
ข้าไม่ได้เป็นลูกของใครสักคนสักหน่อย ขี้โกหกกว่านี่
โอเคทุกคนเมื่อกี้ผมขอโทษผมลืมขอโทษไปเลยคือเอาจริงมัน
ใช่แล้วสีม่วงไง
ดูสิข้าได้อะไรบ้าง
ท่านชื่ออะไรเนี่ย
เฮ้ย
พวก
อะไร
ท่านชื่ออะไรเนี่ย
อันนี้คืออะไร
เขาถามเจ้าน่ะเจี๊ยหวังปี้
ฮะ
ลองดมๆกัดๆดู
ข้าชื่อหวังปี้
โอเค
เล็กเจี๊ยเถอะ
แต่ข้าชื่อหวังปี้นะ
ท่านหวัง
แ
แล้ว
ปลก
อาเรส ส่วนคนนี้เป็นอาจารย์สินะครับเหมือนผมเห็นอยู่
อ๋อ เหมือนจะใช่นะ
ข้าอยู่ห้องลูมิน่า
อะไรนะครับ
ตัวออกจะม่วงอยู่หรือมีแน่
ผมไม่ใช่อาจารย์ใช่ไหมแสดงว่ากินได้
ดีนะ
ท่านจะกินทุกคนไม่ได้นะข้าว่า
เหมือนข้าเห็นท่านอยู่ตั้งแต่ตอนหอประชุมนี่นะ เออ กินก็ได้ท่าน
อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
นกพิรา
โอ้เยอะ
เขาเป็น
ข้าเป็นเทพนกเรเว่นใครพูดนกพิราบมันเสียมารยาทนะท่านรู้ไหม
ข้าจะพูดว่าแบบนก
ข้าขอโทษนะข้าไม่ได้ตั้งใจ
ครับ ท่านจะปากกี่ข้าไม่ได้
อ๋อ อ๋อนั่นเป็น ท่านอาจจะตาฝาด
นี่เจ้าว่าร้ายนกเหรอ
คือข้าแค่เผลอพูดผิดเป็นนกพิราบนะ
แต่ว่าไปฉันมีคำถามนะที่นี่มีโรงอาหารหรือเปล่าเนี่ย
เหมือนจะมีนะข้าว่าจะไปเดินทัวร์อยู่พอดีเลย
ข้าได้ยินเสียง เหมือนนกพิราบ
นายพอพาไปได้หรือเปล่านะฉันหลงทางมาหลายรอบแล้วเนี่ย
ท่านอยากได้
ฉันต้องเดินวนอ่ะว่าจะเดินวนแถวนี้ไปด้วยกันก็ได้นะ
มันไม่ยอมหายดีทิ้งข้า
ท่านอยากฟังอีกรอบไหม
ไม่เป็นไร
เสียงแบบนี้หรือเปล่า
เออดี
ไม่ใช่นะท่านอยากฟังเสียงข้าไหม
ท่านดูแขนตัวเองได้ไหมท่าน
อันนี้ท่านอยากได้ยินเสียงนกของข้าไหม
ได้อยากได้ยิน
เชิญฟังนะข้า
ไปใกล้ๆนะไปใกล้ๆนี้
อ่า โอ้ช่างเป็นเสียงที่ไพเราะ
ข้าแทบสิ้นชีวาลัย
ท่านนี่อยากจะฟังอะไรแปลกๆจริงๆเลย
อ๋อนั่นเสียงร้องของนกน่ะเสียงร้องข้าน่ะ อยากฟัง
เดี๋ยวนะ
ข้าทำให้ได้อีกไหม
เดี๋ยวคอยว่ากันพวกเจ้าอยู่ห้องไหนกันเนี่ย
ข้าอยู่ลูมิ น้องข้าอยู่โฮไรซอนข้าอยู่ลูมิน่าน่ะ
อืม ก็ดูเข้ากันดีนะ
อาจารย์นะ
เดี๋ยวพวกข้าไปเดินทัวร์แล้วน่ะไว้เจอกัน
ไว้เจอกันถ้าอยากได้ยินเสียงนกกาข้าอีกก็ ไม่สินกเรเว่นท่านก็ มาหาข้าได้นะ
ได้เลย มาหวังปี้ตามมา นี่เจ้าจะไปไหมเนี่ย
เอ๊ะเอาไปน่ะ
ไปดูกัน ร้านอาหารเหรอข้าไม่ชัวร์แฮะข้าเพิ่งจะเดินนี่แหละ
นี่กูตามไป
อ๋อข้าขอโทษนะบางทีข้าใช้ ศัพท์ที่มนุษย์ใช้บ่อยนะ
พอดีว่าข้าตากระตุกเล็กน้อยน่ะเดินต่อเลยก็ได้
ข้าเข้าใจนะมา
พูดเสียงเล็กๆผู้หญิงแถวนี้
อันนี้กูจะไปไหนเนี่ยอันนี้คือกูจะไปอยู่ไหน กูอยู่ไหน
โอ้ยข้ารู้สึกถึงผู้คน
ข้าก็รู้สึกอย่างนั้นนะ
โอ้ย
ต่อหน้าเด็กไม่ดีนะอย่าพึ่งเลยต่อหน้าเด็กไม่ดี
เขาได้
ทุกใช่แล้วเนี่ยต้องรอให้เขาออก
นี่จะนำเลยจะนำเลย
ข้านำเลย
นำเลยนำเลยใช่แล้ว
ข้านำเลยเหรอ
คือข้าสงสัยนะเจ้าจะเดินวนไปวนมากันทำไมนะ
เขาเป็นคนตาบอดนะ เขาเป็นเทพตาบอด
แล้วเธอให้เขานำด้วยนะ
แน่นอน
เทพแห่งตาบอดมันมีด้วยเหรอ
ใช่แล้วเขาคือเทพแห่งตาบอด
ข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะ
โอ้ออนเซ็นหรือเปล่า เห็นพวกมนุษย์ชอบแช่กันน่ะแล้วก็พวกเทพจะเป็น
เขา เดินไปทางขวานะครับ
อ่า
แล้วก็เข้าห้องซ้ายครับเข้าห้องซ้ายใช่เข้าห้องซ้ายเลย จริงเหรอ
นี่ เจ้ารู้อะไรละไหมเจียหวังปี้
อืม ว่าไงว่าไง
เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs> เจ้าจะไปหาเรื่องเดินเหยียบทำไมเนี่ยเจ้าจมูกก็ดีไม่ใช่เหรอไม่ได้ยินกลิ่นควันเหรอ เอ้ยไม่ใช่
ได้ยิน
ได้ยินกลิ่นควันคือยังไงเหรอ
ได้ยินกลิ่นควัน
เขาจะตีเจ้าจริงนะจะทำอย่างนี้ อันนี้เหมือนจะเป็นออนเซ็นนะ แล้วก็เป็นออนเซ็นรวมซะด้วย
ได้สิ
อ๋อ
บ้าหรือเปล่า
โอ้โห
นี่ข้าจะบอกว่ามันเป็นออนเซ็นรวมจริงๆอ่ะ
ไหนข้าไม่เชื่อ
บอกแล้วเนี่ย
ถ้าอะไรสำรวจแบบ
ได้นี่
สำรวจ
นี่
กำลัง
ออนเซ็นรวมอย่างนั้นเหรอ
ข้ากำลังลูบๆคลำๆอยู่แหละ
เหมือนมันจะรวมนะเราสามารถดูผู้หญิงได้นี่
จะไปลูบหน้าท้องเขาทำไมน่ะ
มีอะไรให้ไปลากเขียวมาดิ
อ๋อ
โอ้ยตีข้าทำไมเนี่ย
ถ้าขอหวย
ไปลากเขียวมาไปลากเขียวมา
เจ้าเป็นพนักงานตอนไหนเนี่ย
เดินไปข้าว่าจะไปหาร้านอาหารเนี่ยยังไม่ได้ไปหาเลยไปเถอะ ไปเถอะไปเถอะ
ข้าได้ยิน
ร้านอาหารร้านอาหาร
ใช่เหรอ
เอ้ยลืมเลยเจ้าไม่ได้อาบน้ำมานานแล้วนี่ข้าจะพาเจ้าลงน้ำ
มันคือที่อาบน้ำรวมดีๆไม่ใช่เหรอ
ที่อาบน้ำรวมเนี่ย อืม
ข้าถอดไม่ได้ เหรอ
เราถอดไหมเราจะถอด
เราไปหาของกินกันเถอะเดี๋ยวพึ่งดีกว่าแล้วเดี๋ยวข้าจะตาบอดเหมือนเจ้าเอง หัวชมพูไปไหนแล้วอ่ะ นี่เจ้าเห็นหัวชมพูไหมอ่ะไม่เห็นเขาเลย
นะครับ เขาต้องอยู่สักที่นี่แหละ อยู่เนี่ยแหละ
นี่เห็นคนหัวชมพูไหมน่ะ
หัวชมพูแบบไหนอ่ะมีหูไหม
มีหูแล้วก็มีอะไรวงวงบนหัวด้วย ไม่ใช่ไม่ใช่กระต่าย
ชมพูไหนอีกเนี่ยเจ้าไปเจอใครมาอีกเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ เห็นชมพูแล้วเขาหาข้าวกินอ่ะ
หาข้าวกิน
หมายถึงหนูเพื่อนข้าหรอ
น่าจะใช่
ลาลาลา
เฮ้ยเจ้าพาเข้าไปไหน
แค่แยกหมูเลย
พาข้าแย่งหมูทำไม
มันต้องพาเขาไปไกล
นี่เจ้าอยู่ไหนเนี่ย อ่ะเจ้าจะคุยกับข้า
แต่บางทีเราอาจจะต้องมีเรื่องต้องคุยกันนิดหน่อยละมั้ง
ได้ เจ้าจะคุยกับข้า
พวกเราต้องการคุยกับเขาเราขอความเป็นส่วนตัวหน่อยได้ไหม
ใช่นะ
เดี๋ยวเราจะส่งเขาให้ในสภาพที่ดีเลย เอาล่ะจะไปที่ไหนดี
พวกเจ้ากันคนให้หน่อยนะพอดีข้ามีเรื่องจะคุยนะ
เจ้าคุยอะไร
นี่จำกันไม่ได้จริงเหรอหรือว่าโง่นะ
อุ้ยแรงเอาทำไมอ่ะ
เอาออกจากตรงนี้ดีไหม
คนเยอะไม่ดีมานี่
เจ้าก็นำทางข้าหน่อยสิข้าตาบอดเนาะ
แต่ก็เดินดีเถอะ
ได้
เริ่มสงสัยแล้วสิว่าคนอย่างเจ้าเนี่ยทำไมถึงยังเดินหน้าลอยตาแบบไม่รู้สึกผิดได้กันนะ
รู้สึกผิดเหรอ
มันข้า
จะแกล้งโง่ไปถึงเมื่อไหร่
แกล้งโง่อะไร
เจ้าก็รู้ว่าพวกเราเป็นใคร
รู้เหรอข้าจำไม่ค่อยได้แล้วน่ะ
อย่าแกล้งโง่ไปหน่อยเลย
เอาว่าเขาน่าจะโง่จริงไง
ข้าขอโทษที่ข้าโง่นะ อืม มีคนที่เรียกชื่อข้าแค่ไม่กี่คนนะแบบเนี้ย
หรือจะให้ ผู้ทำนายเจีย
อืม ข้าขอนึกก่อนนะ
ตบตาเก่งมาก
มันก็ผ่านหลายปีแล้วนะ
ไม่อะไรจะพูดหน่อยเหรอ
ข้านึกออกน่ะ เรื่องเมื่อตอนนั้นสินะ
อะไรนะ
มันนึกออก ตลกมากเหรอที่ผ่านมาเนี่ย ใช้พวกเราเป็นเครื่องมือแล้วก็หนีไป ให้พวกเรารับผิด แม่ง ไหนบอก เป็นเพื่อนกันไง
อืม
เราจะเสียเวลาคุยกับเขาทำไม ไม่จัดการเขาเลยดีกว่าเหรอ
จะจัดการข้าตรงนี้เลยเหรอ
นั่นสินะ
ไม่มีใครเห็นอยู่แล้วหรอก
ไม่มีใครเห็นเหรอ
ไม่มีใครเห็น ข้าว่าเราควร ไม่รู้สิ แล้วแต่ หมิงแล้วกันข้าไม่อยากคุยกับเจ้าแล้ว
<laughs> ทำเชี่ยอะไรไว้มึงต้องรับกรรมซะ
อืม
เข้าใจไหม
รับกรรมเหรอ ข้ายังไม่ได้บอกให้ข้ารับกรรม
พอแค่นี้แหละ